รู้ไหมว่าท่านทำมาแล้วเท่าไหร มีกี่หมื่นกี่พันโครงการสร้างไว้ รวมใจกันสักครั้งหนึ่งทำตามเพื่อท่านได้ไหม นับจากนี้ตั้งใจพร้อมใจช่วยกัน
ร้อยมือรวมกัน ตั้งมั่นทำความดีงาม
ราษฎรบ้านห้วยใหญ่ หมู่ที่ สาม ตำบลมะค่า อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ประสบกับปัญหาขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค และทำการเกษตรในหน้าแล้ง รวมทั้งยังประสบปัญหาอุทกภัยในช่วงฤดูฝน
เป็นพื้นที่ที่รับน้ำจากลุ่มน้ำลำเชิงไกรจากอำเภอโนนไทยจากอำเภอขามสะแกแสง ในฤดูน้ำหลากน้ำจะไหลลงมารวมกันที่นี่แล้วการระบายน้ำมันระบายยากเพราะว่าลำห้วยใหญ่มันบางที่ยังไม่ได้รับการขุดลอกพอหน้าแล้งน้ำตรงนี้มันก็จะหายไปหมดเพราะว่าความลึกมันไม่มีมีแต่ปัญหาทั้งนั้นบ้านผมมันเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในที่ลุ่มแต่ก่อนน้ำจะท่วมทุกปียามแล้งแล้งจริงๆครับน้ำคือปัจจัยสำคัญในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำนาทำสวนแล้วก็เลี้ยงสัตว์อะไรนี่ครับมันไม่มีน้ำมันก็พากันลำบากนะครับคิดถึงพระองค์ท่านเพราะว่าพระองค์ท่านจะสามารถช่วยพวกเราได้ครับช่วยเรา แก้ไขปัญหา ตรงนี้ได้นะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับโครงการขุดลอกลำห้วยใหญ่ พร้อมอาคารประกอบไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อช่วยเหลือราษฎร
ในตัวผมและชาวบ้านครับดีใจเป็นที่สุดเลยครับที่เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของเราครับดีใจที่จะได้ขุดลอกที่จะมีแหล่งน้ำทำการเกษตรเป็นน้ำอุปโภคบริโภคแล้วก็เป็นแหล่งอาหารของชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงครับชีวิตดีขึ้นแน่นอนครับมีแหล่งอาหารมีน้ำทำการเกษตร โดยที่ว่าไม่ต้องกลัวว่าจะแล้งไปอีกครับผมขอกราบขอบพระคุณพระองค์ท่านเป็นอย่างสูงครับที่มีพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีโครงการตรงนี้ขึ้นมาครับรักเลยครับรักมากๆเลยเทิดทูนเหนือหัวเหนือ กระหม่อมเลยครับ